เรามาเปิดกล่องกันนะ เราสั่งอะไรมานะ ส่งโดยแฟด อะไรเนี่ย High Res Auto Shop
ยังอีกเครื่องตัวมันยัง
โอเค มีสติกเกอร์นี้ด้วยว่ะ กรุณาถ่ายวิดีโอ ห้ามฉีกขอบคุณลูกค้าอุ้ย
ห้ามฉีกเหรอ
เดี๋ยวรีวิวให้ ถ้ากล่องฉีกห้ามรับงี้ไง อ่ะ เปิดเลย ดึงนี้ออกเลย ปึ้ม ปึ้ม
ห้ามขาดนะ ห้ามขาดนะ
ดึงแถบนี้ดิ ดึงแถบนี้ ดึงแถบนี้ ดึง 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 อ้าว ขาดซะแล้ว
เอา
เอา ดึง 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 ดึง
ถ้ากล่องขาดเขาก็ไม่รับ
มันหน่อยมันได้แซ่บแต่ย่างเองมันหลายมันได้แซ่บ
อ้าว กล่องขาด
อันนี้คือสเปรย์
สเปรย์อะไรอ่ะ
เคลือบ สเปรย์เคลือบห้ามพ่นเล่นนะ มันสเปรย์เคลือบสีรถลูก 3M นี่ฉีกอันนี้ออก ฉีกอันนี้ออก นี่ปาเต้มันอยู่ตรงนี้ อ้าว อย่ากดเล่นนะ โอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ สภาพสมบูรณ์ไม่มีฉีกขาด
แล้วอันนี้อ่ะ
จบก่อนรีวิวได้ครบ เดี๋ยวจะลองใช้ก่อนนะ Gloss Enchanter ช่วยจับ ช่วยจับ <laughs> ปิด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 
จิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ปิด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 